สวัสดีค่ะ สวัสดียามบ่ายๆหน่อยนิดๆ เที่ยงๆบ่ายๆนะคะ นี่ฝนเราก็ยังไม่ตกเลย ก็เลยว่าจะกาง ร่ม ไปดู น้องบอลพี่บอลเขาหน่อยนะคะ ว่าเป็นไงกันบ้าง ตกแต่เมื่อคืน อันนี้ก็คือเรายกมาไว้หลบฝนเนาะ เงินไหลด่างเนาะ ต้นนี้ก็ ยูโรเปียน ค่ะ อันนี้เศรษฐีวินสันหรือเปล่าคะ ยกมาไว้ในบ้านเนาะ อันนี้พี่ชายชนของเรา ก็คือใบแกเริ่มออกหลอดใหม่แล้วเนาะ เริ่มแดงขึ้นมา ใบเก่าเราก็ตัดออกไปบ้างแล้วเนาะ อันนี้เศรษฐีพันล้าน น้ำเจิงเลย แต่ก็โอเคนะคะ หลอดแกก็ แข็งอยู่ ต้องยกหลบ เพราะว่ามันตกมา2วันแล้วเนาะ ค่ะ จะมาดูต้นนี้นะคะ พี่ชายชนของเรา ได้ฝนเนาะ อากาศดี แตกกำลังแตกหลอดใหม่แล้วค่ะ อีกหลอดนึงแดงขึ้นมาเลย นี่ก็เนาะ แก้วสารพัดนึก สาคูด่าง กวักมรกตดำเนาะ นี้จอมทัพเนาะ โตแล้ว วันนั้นเอามา2ใบเล็กๆ นี่ก็3ใบเนาะ ใหญ่แล้ว ใหญ่มากเลย <laughs> ใหญ่กับมือเราละ กำลังแตกหลอดใหม่ขึ้นมาด้วยค่ะ อันนี้ยักษ์กุมกันเนาะค่ะ ยักษ์กุมกันได้ฝนได้น้ำกันเลย อันนี้ก็ มิ่งมงคลเนาะ อันนี้มิ่งมงคล ก็ใบเขาก็แตก กำลังแตกขึ้นมาใหม่ด้วยนะคะ ลมแรง เมื่อคืนลมแรงมากเลย นี่ค่ะ มิ่งมงคล อันนี้น่าจะเป็นฮองเฮาแล้วล่ะเนาะ เพราะป้าแกไม่รู้แล้วเราดูแล้วเนาะ ใบใหญ่สั้นเนาะ ฮองเฮา เพราะถ้ากวนอูเขาจะยาว อันนี้ฮกหลงของเรางามมาก ได้ฝนได้น้ำ นี่ไก่สุกสงวนของเรา สวยงามเลยค่ะ หลังแตกขึ้นมาใหม่ค่ะ ได้ฝน ชุ่มฉ่ำสีสดมากเลย ไปดูทางนี้กันเนาะ กลางฝนแปะๆ ดูน้องๆหน่อย ค่ะ นี่ก็ อยู่ในนู้นเลย อันนี้น่าจะเป็น อันนี้หงสุวรรณนะนั้นน่าจะเป็นหงหยกเนาะ อันนี้หงหยก เอ้ยหงเหิน อันนี้หงสุวรรณค่ะกำลังดูจุดเขาจะขึ้นแล้วเนาะ เขาจะต่างกันเนาะแดงปะ อันนี้ก็ไก่สุดสนวยต้นหนึ่งเนาะต้นเล็ก แต่ยังไม่ค่อยกัด อันนี้ ยอดมงกุฎเนาะเพชรยอดมงกุฎ แล้วก็มีลูกขึ้นมาเนาะ แต่โดนน้ำเยอะมากเลยฝนแต่ก็แตกขึ้นมาอีกเยอะ กำลังแตก อันนี้กวนอิมนะคะ กวนอิมก็ได้น้ำชุ่มฉ่ำ ก็แตกใบขึ้นมาเหมือนกันเนาะ กวนอิม อันนี้ปีกินรีนะคะอันนี้ ถ้าเขาโตเต็มที่เขาหางเขาจะยาวๆเนาะที่ดูช่องหลายๆช่องแม่ปงแม่เป่งเนาะสวน อันนี้ก็คือสหัสเดชะนะคะสหัสเดชะ เขาก็เริ่มจะขัดสีขาวแล้วเนาะ ต้นเขาก็จะแตกกำลังแตกอ่อนๆขึ้น อันนี้ค่ะหงโยก หงโยกเนาะยังไม่ขึ้นหลอดใหม่ ไม่ขึ้นหลอดใหม่ อันนี้นางไหมนะคะนางไหมแตกขึ้นมาแล้วค่ะหนึ่งหลอด เจอฝนชุ่มฉ่ำนี่ค่ะ กวนอิมเหมือนกันค่ะ อันนี้กวนอิมเนาะแต่ยังไม่ใหญ่เท่าใบนู้นเอ๊ะแต่ก็ยาวๆกวนอูหรือเปล่าเนี่ย ใบยาวใหญ่ อันโน้นก็ต้นเล็กนางไหมนะคะเรายังไม่ได้ใส่กระถางใหญ่ รอก่อนนะ อันนี้ค่ะ อันนี้ หนุมานนะคะเข้าเฝ้า หรือเปล่า อันนี้ก็เป็นอ๋อหนุมานออกศึก นี่หนุมานออกศึกนะคะ ยังไม่กัดสี แต่ใบนี้เขากัดแล้ว ค่ะ อันนี้ไก่ราชาวดีนะคะ ไก่ราชาวดีก็ใหญ่เนาะ สวยมากเลยใบเขาเริ่มแดงแล้ว เดี๋ยวเราไปดูข้างล่างเนาะ อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งนะคะอันนี้ปีกกินรี อันนี้ก็ปีกกินรี เจอฝน อันนี้สีปาดค่ะ ได้มาใหม่นะคะ สีปาด เขาก็ยังไม่ค่อยออกสีเท่าไหร่เนาะ แต่ว่าลูกเยอะมากเลย ต้นเยอะ ก็แตกเนาะ กำลังแตก สีปาดนะคะ ใบใหญ่ก็ใหญ่อยู่เนาะ เริ่มแดงแล้วเนาะ ก็จะใช่นะคะ สีปาด ค่ะ อันนี้ก็ต้นเล็กต้นน้อยนะ วางไว้ข้างๆกันเนาะ ต้นหนึ่ง อันนี้หงสุวรรณเหมือนกันนะคะ แต่ยังเล็ก แต่ก็แตกลูกแล้วนะคะ หงสุวรรณ ก็ มีใบน้อยๆ มีกุหลาบด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเดินลงไปดูเนาะ โอ้ย ฝนชุ่มฉ่ำเลยค่ะ อันนี้ยิ่งได้ฝนยิ่งชุ่มฉ่ำเลยค่ะ สาวน้อยปะแป้งที่เราแยกออกเนาะ เราก็ฟื้นเต็มที่นะ นี่ก็เริ่มตั้งกันแล้ว มันก็เริ่มตั้งเป็นกอแล้วนะคะ โอ้ย ลมแรงไปเลยหักไปเลย โอ้ นั้นน้ำขัง ค่ะ น้ำท่วมเลย น้ำเยอะมาก อันนี้ โอ้ ชุ่มฉ่ำเลยนะคะ ทุกต้น บ้านเรา <laughs> ค่ะ ให้ดูเนาะ ฝนตกมา 2-3 วัน แต่เขาก็ชอบฝนอยู่เนาะ ก็ยังงามอยู่ ค่ะ น้ำเต็มเลย เราไม่ต้องเติมเลย นี่ก็ปลายเปยรถมาแล้ว สีเบญจรงค์เนาะ ของขวัญ ปีกกินรีอีกต้นเหมือนกันเนาะ อันนี้ก็แม่ กระละแม่กุสุมาเนาะ แต่ก็งามนะ ได้ผล นิวเวฟ นิวเวฟ มีบับเบิ้ล อันนั้นสตรอเบอรี่สตาร์ <laughs> เจอฝนเข้าไปแต่ก็แตกแล้ว แตกใบใหม่แล้ว โอ้ย อยู่กับฝน โอเคค่ะ อันนี้ก็เนาะ ฮกหลงเราใบแดงแดง นี่ก็ฮกหลงเนาะ แต่อันนี้น้องได้มาใหม่ น้องเขาชื่ออะไรนะ เขาตระกูลเดียวกับฮกหลง นารายณ์เรืองภพนะคะ อันนี้ นารายณ์เรืองภพ ช่วยดูนะคะว่าใช่หรือเปล่า นารายณ์เรืองภพหรือเปล่า การเขียว แต่น้องที่นั่นเขาบอกว่าเป็นนารายณ์เรืองภพเนาะ ตระกูลเดียวกับฮกหลง แต่อันนี้ก็คือกระดูกเขาจะเขียวเนาะ ถ้าฮกหลงกระดูกเขาจะเริ่มขาว ถ้าแก่ๆเขาจะขาวแหละ อันนี้ก็ขาวแล้วค่ะ ที่กัดสีเต็มที่ที่ออกมา สอบมีสตาร์ ทับทิมเรา นี่ค่ะ นารายณ์เรืองภพ แต่อันนี้ใบเขายังเขียวอยู่เลย กระดูกเขาจะไม่ออกขาวเหมือนฮกหลงเนาะ กล้วยเราจะเงินไหลมาจะงามเลื้อยเลย ยังไม่ได้ตัดเลย ยังไม่ได้หาแท่นมาเลยเนาะ โอ้ย ถุงเงินถุงทอง เมื่อวันก่อนยายมาเนาะ ยายเขาชอบถุงเงินถุงทอง เลยให้ยายแกไปต้นนึง ตรงนี้ที่มีอยู่ต้นนึง ตัดให้สาวน้อยปะแป้งกลับไปอีกสองกระถางที่เราแยกเนาะ อันนี้พลับพลึงด่างของเราเนาะ งามเลยได้ฝน โอเคค่ะ ก็ดูบรรยากาศเนาะ ฝนตกชุ่มฉ่ำ พามาชมบอนสวยเนาะ ชมสวน กับบรรยากาศทุ่งนาฝนปรอยๆ อยู่เลยค่ะ กางร่มมาเลย <laughs> ขอบคุณนะคะที่เป็นกำลังใจให้รับชมติดตามนะคะ ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ